ค่ะ แล้วก็มาถึงไวยากรณ์ข้อสองนะคะ ในหัวข้อเรื่องความขัดแย้งค่ะ ไวยากรณ์นี้ก็คือ นานินานิเตโมะค่ะ นานินานิเตโมะมีความหมายว่า แม้ว่าค่ะ ทีนี้เนี่ย ลักษณะของ เตโมะกับโนนี้เนี่ยจะมีหลายจุดเลยที่แตกต่างกันนะคะ ก็คืออย่างที่บอกว่าโนนี้เนี่ยจะต้องเป็น ความขัดแย้งกันระหว่างประโยคหน้ากับประโยคหลังโดยที่ ผู้ที่พูดเนี่ยมีความรู้สึก ผิดคาดหรือว่าไม่พอใจอันเนื่องมาจากความ รู้สึก ผิดหวังหรือไม่พอใจจากผลด้านหน้าตรงนี้นะคะ แต่ว่าเตโมเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นก็ได้ เป็นแค่ประโยคบอกเล่าเฉยๆก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นการสมมติเรื่องขึ้นมาก็ได้นะคะ เราลองมาดูกันที่ประโยคตัวอย่างประโยคแรกเลยแล้วกันค่ะたくさん食べても太りません。たくさん食べても太りません。แม้ว่าจะกินเยอะมากเลยนะคะ แต่ก็ไม่อ้วน เห็นไหมคะ อันนี้ผู้พูดเนี่ยไม่ได้รู้สึกผิดหวังอย่างแน่นอน เพราะเราทุกคนก็อยากจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน ต่อไปค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างประโยคที่สองกันค่ะ 雨でもコンサートを見に行きます。雨でもコンサートを見に行きます。ถึงแม้ว่าฝนจะตกเนี่ย ก็จะไปดูคอนเสิร์ตค่ะ นี่ก็เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ได้รู้สึกผิดคาดหรือว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นในส่วนของความรู้สึกอะไรตรงนั้น แต่ว่า พูดนะคะ บอกเล่าเฉยๆว่าถึงจะเกิดเหตุการณ์ข้างหน้า ฉันก็จะทำข้างหลัง ซึ่งมันไม่สอดคล้องกัน คือความจริงแล้วฝนตกเนี่ยก็ควรจะอยู่บ้านเฉยๆใช่ไหมคะ แต่ว่าเนี่ยก็จะไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปค่ะ มีอีกลักษณะหนึ่งนะคะของ เตโมหรือว่าอาจจะผันเป็น เดโมนะคะ ซึ่ง มักจะพบมากๆเลยนะคะในการในข้อสอบวัดระดับสามนะคะ คือเรื่องของการใช้คำแสดงคำถามหรือว่า question word นะคะ ควบคู่กับ demo อย่างเช่น เอ่อ question word ทราบกันใช่ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรเป็นต้นนะคะ แบบไหนพวกนี้ทั้งหมดเลยค่ะ อย่างเช่นในประโยคนี้นะคะ彼はどんな料理でも作れるเวลาที่เรานะคะนำคำแสดงคำถามหรือว่า question word เนี่ยมาใช้คู่กับ เตโมนะคะ จะทำให้ รูปประโยคนั้นเนี่ยมีความหมายว่าไม่ว่ากรณีใดๆก็ไม่ว่าจุดๆๆก็ตามนะคะ อย่างเช่นอันนี้ก็จะมีความหมายว่า เขาเนี่ยไม่ว่าอาหารแบบไหน ก็สามารถทำได้หมดเลย เป็นอัจฉริยะบุคคลอะไรทำนองนั้นนะคะ ยังมีอีกหลายประโยคตัวอย่างมากเลย อย่างเช่น 彼女は何でも食べられますเอ่อเธอเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาหารอะไรก็กินได้หมดเลยนะคะ เป็นต้นนะคะ ต่อไปเรามาดูอีกจุดหนึ่งนะคะที่น่าสังเกตค่ะ ที่จะพบบ่อยเช่นเดียวกันนะคะในข้อสอบระดับก็คือ たとえてもกับいくらてもค่ะ たとえてもกับいくらてもเนี่ยนะคะจะเป็นวิธีการพูดแบบเน้นที่ประโยคหลังค่ะ แต่ว่าทั้งสองอันนี้ก็จะให้ความหมายที่แตกต่างกันอยู่นิดหน่อยนะคะ ลองมาดูกันที่ประโยคแรกค่ะ たとえ反対されてもミサエさんと結婚します。たとえ反対されてもミサエさんと結婚します。คือ ในประโยค たとえてもนะคะ たとえจะถูกยกขึ้นมาเพื่อเน้นてもให้ชัดเจนขึ้นเท่านั้นเน้นเน้นเท่านั้นเองค่ะว่าแม้ว่านะคะไม่ได้มีความหมายอะไรเป็นพิเศษนะคะ ก็คือในประโยคนี้จะหมายจะหมายความว่าถึงแม้ว่าจะถูกคัดค้าน
ไม่พอดีว่าวันนี้พักการเรียน
นะคะ ก็จะแต่งงานกับคุณมิซาเอะนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นพ่อของชินจังหรือเปล่านะคะ แบบว่า จะแต่งให้ได้เลยทีเดียวนะคะ ต่อไปเราก็มาดูประโยคตัวอย่างประโยคที่สองค่ะสำหรับ いくらても
ชื่ออะไรนะคะพักการประโยชน์นะคะอันนี้เคยมาแล้ว
แต่ว่าตรงตัว いくらてもเนี่ยนะคะ จะไม่เหมือนกับตรงเมื่อกี้คือ たとえてもจะแค่เน้นความเป็นてもให้มากขึ้นแม้ว่าแม้ว่าอย่างนั้นเท่านั้นเองนะคะ
อ๋อที่ ที่อาจารย์ที่อาจารย์
แต่ว่า いくらてもเนี่ย
ที่
จะมีความหมายว่าไม่ว่าจะกระทำ verb
ค่ะ
ที่เราใส่รูปてもเนี่ยนะคะ
ใช่
สักเท่าไหร่ก็ตามนะคะ ก็ยังคงเป็นข้างหลังอยู่ เป็นประโยคหลังอยู่ ดูตัวอย่างเช่นประโยคนี้ค่ะ
ยี่สิบห้า
いくら頑張っても歌が上手になりません。いくら頑張っても歌が上手になりません。ก็จะมีความหมายว่าไม่ว่าจะพยายามสักแค่ไหนนะคะ ก็ไม่ร้องเพลงเก่งขึ้นมาเลยค่ะ